มาซ้ายสุดลูกชอลูกชอลูกชอไว้ไงโยกเข้าขวาลูกชอบิดเข้าซ้ายลูกชอเอาเลยสเต็ปฟุตซอลมาเหมือนกันลูกชอไหลมา ซาโตสจับขยับมาแล้วอีกครับ
แกะแคะแพบ
แล้วก็
ยัง
ยังอยู่ครับ ไทยถาวรครับพวกเขาอยู่ในร่องน้ำสีดำ
สี กับทางด้านของจิณณพัต FC ครับมาในร่องน้ำสีเขียวเหลืองครับพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วตำรวจเจอกับเจ้าไฮโล และซ้ายโก้
เรียบ
เฮ้ย ศิริศักดิ์
ฟู
ฟง
มองซ้ายมองขวาเอาละเว้ยนี่แหละครับมาทุ่มยัดกลับมาใหม่ครับธเนศแสงทองเข้าซ้าย
แล้วก็โก้
เฮ้ย โบถึงถึงโบถึงถึงโบถึง
ไล่ออกมาที่สักราวิทนิ่มแล้วก็นิ่มมา
เอาละครับสักกวิทนิ่มมาใส่ไกลแพบ
เฮ้ยโอ้โหโอ้เครื่องนับแสงชัยก็มาที่เจแล้วก็เจแปนออกมาแล้วตรงกลางยัดตู้
เรียบ
ยังอยู่
ยัดเราจะพากแบบโกงไปโกงมา
เอาอะไรไม่ผ่านแล้วมาเลยเว้ยตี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 เข้ามาเจอกับเมสซี่เอคว่ำไป เวทเดียวกันแล้วดูดิจิ้งเหลนขโมยเฮียแล้วจิ้งเหลนไปเลยตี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 พาดูเดชออกมานี่แล้วก็เฮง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  เอแปดไอ้เรื่องขึ้นจีนหรอไอ้สัตว์เฮงเฮงเอาแล้วก็วรวัฒน์ โก้
ยัง
ยัง
เย่
แล้ว
เอาละครับมาดูครับไทยถาวรรุ่งโรจน์ครับจะอยู่ทางของสักราวิทนิ่มมาขยับกลับมาใหม่ก็ตัวนี้ก็พยายามจะพลิกจะไปต่อครับไม่ได้ครับทางของเศรษฐวุฒิครับ แล้วผู้ตัดสินก็บอกว่าเป็นฟรีคิกกัน
เศรษฐวุฒิกับวงสายจับขยับเศรษฐวุฒิวงสายเจอลุมสองเอ้าแล้วบังเลยวันนี้ จ้า แล้วเรียกฟาวได้ครับจิณณพัต
เอาละครับ
ข้างหลังข้างหลังฮัลโหล ฮัลโหล ใครวะเนี่ยข้างหลังเสื้อขาวเนี่ย
บิดมาเรื่องของอีกลาดตบเข้าในอีกลาดไปแล้วอีกลาดเป็นยังไงครับใส่ซ้ายอีกลาดแพบ
แล้วก็เฮ้ย
แพบ เรียบโก นี่ครับเบอร์1 2เอาแล้วติดที่ผาที่ตัวนี้ยังแก้ไขกลับมาได้ครับอยู่ที่ด้านของเจ้าเฟรมยุทธศิษย์ครับวางยาวๆขึ้นหน้าแล้วเฮ้ย
แล้วก็
เฮียแล้ว
ไอ้บอส
เรียบโก
โอ้ ของจะได้เจ้าเฟรมยุทธสิทธิ์จาดเมืองครับแกแม่นเหลือเกินเลย
โอ้
วางแล้วอู้นี่ครับหลังแบ็คเกอร์อูผ่านหัวผู้เล่นของเจ้าจิณณพัตมาซ้ายสุดลูกชอลูกชอลูกชอไว้ไงโยกเข้าขวาลูกชอบิดเข้าซ้ายลูกชอเอาเลยสเต็ปฟุตซอลมาเหมือนกันลูกชอไหลมา ซาโตสจับขยับมาแล้วอีกครับ
แกะแคะแพบ
แล้วก็
ยัง
ยังอยู่ครับไม่ผ่านครับนี่ครับผู้เล่นของนำช่ออีไหลย้อนกลับมาวรวัฒน์แส
ใช่ ยังอยู่
โอ้โหสายวรวัฒน์ครับทำงานครับยิงโคตรดี
ดังเอาไว้ได้ครับขยับมาที่ทางของอิกลาสเอาเลยครับโดนกันวันนี้วันกีโก้กับอิกลาสแล้วก็วันนี้ฟาว
โอเคกิโก้ขอโทษน้องสุดยอด
มาที่แดนกลางครับบิดซ้ายหนึ่งทีขยับไปหนึ่งครั้งครับพยายามจะไปต่อครับสำหรับทีมงานของนี่แหละครับเจ้านายนพเก้า
แล้วก็
เยี่ย ยังอยู่
เอากันไปต่อครับแล้วเปิดโค้งๆมาลูกชอ
โก้
มาเป็นจะได้ลูกชอครับที่เติมขึ้นมาแปะ
ปล่อยบอลตกแล้วเคลียร์มาไม่ดีจินพัฒน์ยังตามมาได้กับพระสารโตนเบิร์นออกมาทางกับขวาเอาละครับมาจับแล้วไปทางเจแปนครับบิดมาใหม่ไหลมาแพท
เฮ้ย
เรียบโก
มาแล้วเว้ยเจ้ามือไฮโลเสมอกัน
อยู่ที่2
ประตู
ต่อ
2
ครับพี่น้องก็ต้องบอกว่าสกอร์นี่กลับมาเสมอกันแล้วครับ2-2ย้อนกลับมาใหม่กันตัวนี้ครับสายซ้ายเลี้ย
เฮ้ย
ไล่ ยัง
เย่มาที่ลูกชอดูในสเต็ปเอาบอลลงลูกชอโยกโยกลูกชอไหลย้อนกลับมาครับเรียบ
เรียบ
เรียบ
ยังอยู่ เอาละครับมาใหม่ครับธเนศตัวนี้ว่ายังไงครับมาผู้สินบอกว่าฟาวปอลาว
เวียงจันทร์
เอาละครับมาใหม่กันตัวนี้ได้สวนมาทางด้านของธเนศแสงทองครับเบิ้ลเข้าในไหลมาทางด้านกับขวาย้อนขึ้นมาใหม่แมสซี่วัชระ
พง
ชู
โซ่
แล้วก็
เอาครับแล้วตรงนี้ครับมาแล้วบอลมาอยู่ที่ด้านนี่แล้วก็โอ้โหเฮงๆแล้วเฮ้ยมาแล้ว
เฮียแล้ว
นอตเดช
แสง
แล้ว
ไอ้เฮง
ไอ้เหี้ย แล้วก็
โอ้
เว้
ลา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 
เอาครับผู้เล่นหมายเลข7ครับเฮงเฮง เรียบร้อย ลื่นลื่นลื่น ชมะ เรียบร้อย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ท่องเอาไว้ในใจ
เป็นหน้าของอิกลาส
สัน
โรล เข้าเพื่อ ตีเสมอ เข้าเพื่ออยู่ต่อครับ
ชมฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยในการยิงซัตเดย์ส่งผู้เล่นหมายเลข9
เป็นด้านของ
บาสน้ำหวาน
นี่นะครับ
โอ้โห ยิงเข้า
เพื่อตีเสมอ
ยิงเข้า
เพื่ออยู่ต่อ
นิ่ง ปัง
เรียบ
เย้
ครับมาคนต่อไปครับคนที่5ของสโมสรไทยถาวรรุ่งโรจน์
ส่งใครฮะ
เป็นผู้เล่นหมายเลข
11ไปเดอร์เจ้ากูกฤษณพงศ์ครับแสงสีมา
11พร้อมแล้ว ชม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียแล้วมอมกันนะฮะในการเซฟของทางด้านกำพลคบอยู่อู้แล้วน่าจะไหวแล้วครับเพราะว่าค่อนข้างชัดเจนครับแล้วไม่เป็นผลนะนี่ครับ ผู้เล่นหมายเลข14ครับ
สิริศักดิ์
ฟู
ฟง
ยิงเข้า
เพื่อชัยชนะ
ชมครับพี่น้อง เรียบ
ร้อย
ภาพไปก่อนมึงขอบคุณผู้แฟนบอลขอบคุณที่บ้านก่อน
โอ้เอาครับ
เดี๋ยวกูไปหามุมทองก่อน
ก็ต้องบอกว่านี่นะครับมาจบลงไปครับเป็นการโดนจุดโทษครับมาเป็นทางด้านของจิณณพัต FC ครับเอาชนะทางด้าน โอ้เอาครับ เอาชนะครับทางด้านทีมงานของไทยถาวรรุ่งโรจน์ไปได้ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่อยู่ในไลฟ์สดนี่ครับไม่ว่าจะเป็นของนี่นะครับมาทีมงานนี่นะครับทางเพจ Facebook นะครับ turnpromedia ครับแล้วก็น้องรักพีบีแล้วก็ YouTube ด้วยนี่นะครับ